สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมาให้ตรวจทุกๆวันทุกๆวันนะครับของเวลาบ่าย 3:45นะครับเอาจดไปเลยนะครับวันนี้มาช้ามากๆเลยมาช้ามากๆแต่ก็คงทันอยู่เนาะพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ5 กับ 6 นะ5 6 7 8 9 0 1จัดจดเฉพาะเลขวินไปนะครับไปจับคู่กันทีหลังนะใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับประมาณนี้นะ 5 7 7 5 5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 1 1 5 นะครับ6 7 7 6 6 8 8 6 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6นะครับ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
จดไปนะครับ นะ
We wanna chase the night,
จะทยอยลงให้ วันนี้ช้ามากๆเลย
wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
สัก2 นาทีนะครับ2 นาที นะ
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
โอเคนะครับตามนี้นะขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีบ่าย 3:45นะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ